สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีสำหรับคนที่อยากเห็นทางช้างเผือกตัวเป็นๆของจริงด้วยตาเปล่านะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางช้างเผือกเนี่ยในส่วนของบริเวณที่เป็น ศูนย์กลางแกแล็คซี่ของเรานะครับ ปรากฏให้เห็นง่ายในเวลาดีๆ เวลาสบายๆนะครับ เป็นทิศตะวันออกนะครับ เวลาประมาณสักสามทุ่มแล้วกันนะครับ ก็ จุดอ้างอิง จุดพิกัดอ้างอิงบนท้องฟ้านะครับ อยู่ที่กลุ่มดาวแมงป่องนะครับมองหากลุ่มดาวแมงป่องให้เจอก่อน ไอ้กลุ่มดาวรูปร่างแบบเนี้ยพยายามมองให้เป็นแมงป่องนะครับ แล้วก็ถ้าเจอกลุ่มดาวแมงป่องแล้วก็ เลี้ยวซ้ายนิดนึงลงล่างหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงนั้นแหละคือจุดที่เราจะเห็น เป็น ทางช้างเผือกนะครับ เป็นเป็นฝุ่น เรืองแสงฟุ้งๆบางๆ นั่นแหละคือถ้าใครเห็นแบบนี้แปลว่าใช่ละ คือเรากำลังมองทางช้างเผือกอยู่นะครับ เป็นบริเวณใกล้ศูนย์กลางของกาแล็คซี่ของเราพอดีเลยนะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ที่โล่งแจ้งนะ เพราะว่าองศาเขาขึ้นสูงนะครับ อยู่ในหมู่บ้านดูได้ ในตัวเมืองดูได้ ต่อให้มีแสงรบกวนหน่อยๆ นิดๆ ในหมู่บ้านเราหรือไฟหน้าบ้านเราอย่างเงี้ย ก็สามารถมองเห็นได้นะครับ อันนี้ถือว่า เป็นช่วงที่เห็นได้ง่ายนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าทางทิศตะวันออกที่เรามองไปเนี่ย มันไม่มีแหล่งกำเนิดแสง ไม่มีบ้านเมืองอยู่เนี่ย ต่อให้ด้านหลังเราเป็นทิศตะวันตกเนี่ยที่มีบ้านเมืองอยู่นะครับ มีแสงไฟมากมายเนี่ย ก็สามารถมองเห็นได้ ด้วยตาเปล่าเห็นได้ ยิ่งมืดยิ่งดีอ่ะพูดง่ายๆคือยิ่งมืดยิ่งดี แต่ว่ารอบนี้มันเห็นง่ายคือไม่มืดมากก็ได้นะครับ ถ้าใครมีตัวช่วยในการถ่ายรูปมาเอาของใกล้ๆตัวเนี่ย กล้องสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ยิ่งรุ่นที่มี ฟังก์ชัน เอช ดี อาร์ ดีๆหน่อยเนี่ย ยิ่งเห็นได้ชัดนะครับ ถึงแม้ว่าบางทีอ่ะโอเคแสงรบกวนเยอะตาเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไวแสงเท่ากับพวกกล้องพวกนี้เนี่ย แต่ว่า เราใช้กล้องถ่ายไปเนี่ย กล้องจับภาพทางช้างเผือกได้นะครับ อาจจะมีการต้องมา ลดแสงเพิ่มแสงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เห็นได้ง่าย ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงนะครับ โอเคครับ ทางทิศตะวันออกสามทุ่มนะครับ ใกล้กับกลุ่มดาวแมงป่องนะครับ ก็ขอให้ มีความสุขกับการชมทางช้างเผือกคืนนี้ครับ